สวัสดีครับผมหน่องคนหาผึ้งครับวันนี้ออกหาผึ้งกินเคยครับผม โอ้ป่วยครับ ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรครับช่วงนี้ หยุดไปนานเลยครับผมตั้งแต่ออกหาชุดนั้นนะครับ ตามมาเจอแล้วครับผมคอนเก่าครับ นี่ครับผึ้ง แม่พี่เขาพี่น้องนี่ครับดูต้นนี้ครับ ต้นตะบูดำนี่ครับ รังใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูผึ้งครับครับ จับคอนเก่าครับ นี่ครับ มันมีช่องพอดีครับ นี่ครับดำๆเนี่ย บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อาจจะสวยอยู่ครับเนี่ย รัง จับตุงเนี่ย จากห่างหายไปนานครับนี่ครับผม บินเข้าบินออกช่องนี้แหละนี่ครับเนี่ย นี่ครับเห็นแม่ผึ้งไหมครับบินเข้าบินออกครับ นี่ครับรังสวยๆครับอ่ะเดี๋ยวให้ลูกชายไปทำครบครับ เดี๋ยวมาเจอตอนตีเลยครับผม ไปครับ โอ้ครับ น้ำสวยแล้ว สวัสดีครับ ได้เลย สวยๆเลยครับ เดี๋ยวจะตัดนะครับหัวหน้าของปิดตาครับ ถึงมือเต็มดีครับ โอ้สวย สีม่วนครับผม เก็บก่อนครับ รังอ่อนครับเนี่ย ยอดนะครับผม หน้าปิดตาสวยเลยครับ ครับครับผม สีม่วนครับ เอาผมดูใกล้ๆครับ ดูข้างหน้าครับ โอ้ข้างหน้าใหญ่เลยครับผม ปาดยากหน่อยนะครับ โอ้โหครับผม ครับพ่อหน้าครับ เอาครับผมไปเราไปข้างนอกกันเลยครับผมสวยๆครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับสองคนหน้าพึ่งครับ ไปครับผม เดินตามแม่พึ่งใหญ่มาครับ ครับเจอนิ่มครับ อ่ะผมให้ดูรังนิ่มครับรังใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหรังเลย จอดเลยครับ เห็นไหมครับ ครบ โดนความจังหน่อยครับ ดูหัวหน้าครับ หัวหน้าไม่ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับมาได้ถ่ายดูครับผม อ่ะเดี๋ยวคอยดูเลยครับ ครับผมตัดมาแล้วครับนี่ดูหัวหน้าครับพี่น้อง สวยๆแล้วครับผม โอ้ อ่ะไปต่อครับผม ผึ้งใหญ่เห็นนะครับแต่ยังไม่เป็นครับเดี๋ยวมาได้ถ่ายดูครับ ตามเจอแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปหาดูกันเลยครับ